นี้เราลองมาดูเรื่องของ วานรเที่ยวไปในป่า ที่พระศาสดาตรัส เปรียบเทียบ เรื่องของจิตมโนวิญญาณ ส่วนสิ่งที่เรียกกันว่า จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นเนี่ย นะ ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไป นะ ตลอดวันตลอดคืน นี่ก็จะบอกเปรียบเหมือนวานร เมื่อเที่ยวไปในป่าใหญ่ ย่อมจับกิ่งไม้ย่อมปล่อยกิ่งนั้นจับกิ่งอื่น ปล่อยกิ่งที่จับเดิมเหนี่ยวกิ่งอื่นเช่นนี้เรื่อยไป นะ ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น นะ สิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไป ตลอดวันตลอดคืน นี้ถ้าเรามาดูภาพ ลักษณะของลิงที่เที่ยวไปในป่า ถ้าเราดูเนี่ย นะ อาการที่ ลิงเนี่ยกำลัง เข้าไปจับกิ่งใหม่ อันนี้กิ่งเดิม กิ่งเดิม อันนี้กิ่งใหม่ ตัววิญญาณเนี่ยอยู่ส่วนไหน วิญญาณก็ต้องอยู่ส่วนที่ เวลามือมันไปจับนะพอมือมันจับไปปุ๊บเนี่ย มันก็เหมือน แสงที่ พุ่งเข้าไปกระทบกับฉาก พอสัมผัสปุ๊บเนี่ยเกิดรัศมี ดังนั้นขณะที่มือของลิงเนี่ยเข้าไปถึง ขณะที่มือมือของลิงเนี่ย นะ มันเข้าไปถึงกิ่งไม้ พอถึงกิ่งไม้ปุ๊บเนี่ย มันคือการสัมผัส มันคือการสัมผัส เมื่อเกิดสัมผัสเนี่ยมันก็คือ เกิดรัศมีเหมือนแสงที่พุ่ง นะ อาการตรงนี้ก็จะเหมือนกับสุริเย สุริเยหรือจะเหมือนกับมโน พอสัมผัสกิ่งปั๊บเนี่ย ก็จะเปรียบเหมือนวิญญาณ วิญญาณ จับนานขึ้นนะ ก็จะคือจิต ดังนั้นขั้นตอนระหว่างนี้ ขั้นตอนระหว่างนี้ นะ ขั้นตอนระหว่างนี้ก็คือการปรุงแต่ง สังขาร กำลังปรุงแต่ง ซึ่งกำลังมีฉันทะ ราคะ ดังนั้นฉันทราคะเนี่ยตัวเนี้ย นันทิตัณหา คือการที่กำลังเข้าไปยึด นะ นั้นตัวลิงเหมือน กุมารกุมารี ตัวกิ่งไม้เนี่ยเหมือนขันธ์ทั้งสี่ ที่ตั้งวิญญาณ นะ พอจับกระทบปุ๊บเนี่ย นะ เกิดรัศมีขึ้น นะหรือสัมผัส นะ และพอมาสมมุติว่าเป็นกิ่งกิ่งเก่า ผูกติดอารมณ์ไปแล้วนะที่เป็นจิตกลับ จับนานนะแล้วค่อยปล่อยจิตก็จางคลาย นะ จางคลาย จางคลายมาแล้วก็ดับ ส่วนลิงยังอยู่เหมือนเดิม มันเหมือนกุมารกุมารีที่พอใจ พอใจเรือนน้อยๆ และลิงนี้ก็เหมือน สัตว์ที่ แล่นไป ท่องเที่ยวไป ในสังสารวัฏ นั้นลิงก็ท่องเที่ยวไปใน ป่าน้อยป่าใหญ่ ในป่าน้อยป่าใหญ่เนี่ยอันนี้จะเป็นของมหาจุฬาเขาแปล จะเนี่ยแปลได้ว่าบริสุทธิ์สะอาดก็ได้หรือว่าแปลว่าเล็กก็ได้ นะถ้าแปลว่าเล็กเนี่ยก็คือมหาจุฬาแปลว่าป่าเล็กแล้วก็ป่าใหญ่ ป่าใหญ่คำว่าใหญ่นี่คือพระรหาก็คือแปลว่าใหญ่ นะวเนก็คือป่านะ เล็กใหญ่ป่า จระเที่ยวไป นะ อืม มักกะโต นะ มักกะตะแปลว่าลิง นะ ลิง อารัญเยป่า เล็กใหญ่ เที่ยวไป สาขังนี่กิ่งไม้ คันหาติ ยึดเอา แล้วก็ มุญจิตวาเนี่ย มุญจติคือปล่อย นะ และพระองค์ก็เลยเปรียบเทียบถึงว่า วุจติ จิตตังอิติปิ ที่เรียกกันว่าจิตบ้างนะมโนอิติปิ วิญญาณวิญญาณังอิติปิ นะ มโนบ้างวิญญาณบ้าง รัตติยาจะทิวสัสสะจะ ก็คือกลางคืนบ้างกลางวันบ้าง นะ อัญญเทวะ อุปชติ อัญญังนิรุชติ อัญญเทวะก็คือ อื่นแปลว่าอื่น อุปชติแปลว่าเกิด อัญญังก็แปลว่าอื่นนิรุชติก็แปลว่าอันตรธานหรือดับ ก็คืออื่นเกิดอื่นดับ นะ วุจติ นะ ที่เรียกว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง กลางคืนบ้างกลางวันบ้างอื่นเกิดอื่นดับ แล้วถ้าเปรียบเทียบกับ อดีตอนาคตที่พระองค์ตรัสก็คือ อันนี้ก็จะเป็น อดีตนะ อดีต นะ ล่วงไปแล้ว ขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้ว พอช่วงนี้กำลังไปเนี่ย คืออนาคต ก็คือ ขันธ์ห้า ที่กำลัง จะมาถึง นะ กิ่งไม้นี่ขันธ์ทั้งสี่ขณะจับแตะปั๊บเนี่ยวิญญาณติดอยู่ตรงนี้ก็ครบห้าขันธ์ และพอจับปุ๊บเนี่ย นะ ขณะที่จับ กิ่งพอดี นี่ก็คือ ปัจจุบัน นั้นพระศาสดาจะ เวลาพูดเนี่ยจะเรียงตามลำดับการรับรู้ นะของจิต มโนวิญญาณก็จะเรียง ลำดับการพูดว่า อดีตเป็นหนึ่ง อนาคตเป็นสอง ปัจจุบันก็เป็นสามนะ อดีตอนาคตปัจจุบัน นะพระองค์ก็จะเรียงอย่างนี้ นะ ดังนั้นพระองค์ก็จะเรียงตามความจริง ของธรรมชาติที่มัน เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุ สัตตานัง นะ จึงเป็นผู้ที่แล่นไปท่องเที่ยวไป เลยเหมือนกุมารกุมารี นะ กุมารกุมารี พอใจในเรือนน้อยๆนะ ตัวความพอใจก็คือ อาการของสุริเย นะ อาการของสุริเยที่ นะ พุ่งเข้าไป กระทบกับฉาก หรือเทียบได้กับนติ นั่นคือนติ เมื่อนติ การโน้มไปมี นะ อาคติ คติก็โหติ คือการมาการไป การมา การไป นั้น การเคลื่อนมาเคลื่อนไป มันก็มีขึ้น นะ เพราะมีการโน้มไปโน้มไปมีเพราะฉันทะราคะนันทิตัณหา ดังนั้นการดับเย็นก็คือให้ดับเย็นความพอใจหรือดับเย็นนติ นะ นติตัวนี้ก็คือพอใจ หรือนติ ดังนั้นก็ต้องดับเย็น ตัวนี้ ดับเย็นนติ นะตัวความพอใจนี้นะ การดับเย็นที่เราเรียกว่านิพพาน ดังนั้นสิ่งที่เราต้องดับเย็นคือดับเย็นความพอใจ เรือนน้อยๆก็คือกิ่ง ไม้ขันธ์ทั้งสี่แล้วก็บวกกับวิญญาณ อาการจับยึด ที่มาสัมผัส รวมเป็นห้าขันธ์ แตะอยู่ที่กิ่งไม้ เหมือนเมล็ดพืชที่ตกลงไปบนผืนนาลักษณะเดียวกันมีที่ตั้ง มีการจับยึด ช่วงกำลังเหนี่ยวกิ่งใหม่เป็นการโน้มไป เป็นการโน้มเข้าไปหา นั้นก็ให้เรา นะพิจารณาใคร่ครวญ นะในเรื่อง วานรเที่ยวไปในป่าใหญ่นะให้ดีก็จะ เห็นถึงการสอดรับกับพระสูตรอื่นๆเกือบทั้งหมดเลย นะ นี่เรื่องของจิตมโนวิญญาณซึ่งจิตมโนวิญญาณนั้นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา วันนี้ก็ฝากเรื่องของ จิตมโนวิญญาณไว้เท่านี้นะให้เราลองไปใคร่ครวญดู นะ สัตตานังนะผู้ยึดติด เป็นผู้ที่หลงยึด จิตมโนวิญญาณว่าเป็นตัวเราของเรา ดังนั้นก็ต้องพยายามเห็นการเกิดการดับของจิตนะเห็นความไม่เที่ยงของมัน เราจะได้ปล่อยวางได้นะ